อ่าสวัสดีค่ะ ครูนกสนุกกับการเรียนรู้นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้และฝึกทำกัน ไปพร้อมๆกันนะคะ ครูนกก็ ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่ก็พอทำได้นะคะ เรามาทำขันหมากเบงกัน หรือขันขันปากชามนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นขันปากชาม ต้นเทียนนะคะ เพื่อถวายพระในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ
ก่อนอื่นเราก็มาตัดผ้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นใช้ผ้าโพลีออยล์นะคะ หรือผ้าใบตองนะคะ คือเรามองเผินๆก็จะดูเหมือนใบตองเนาะ เออเราไม่ต้องใช้ใบตองจริงอะค่ะ ใบตองจริงก็จะใช้งานได้ไม่นานใช่ไหม เราไปบูชาพระหรือไปถวายที่วัดก็แป๊บเดียวมันก็เหี่ยวเนาะ เราก็ได้ทิ้งไปอย่างนี้ไง แต่ตัวนี้อ่าเป็นผ้าโพลีออยล์เนี่ย เราก็จะเก็บเก็บไว้ได้นาน
พอได้ตัดเป็นเส้นอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำรูปแบบของนิ้วก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ เราก็จะใช้ ตัดความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ทำเป็นเส้นๆก่อนนะคะ
กว้างประมาณหนึ่งนิ้ว ความยาวก็จะประมาณ สี่นิ้วนะคะ แล้วก็ตัดเลย ซ้อนๆกันก็ตัดทีเดียวเลยค่ะ จะได้แบบว่าไม่เสียเวลาเนาะ ไม่ต้องมาวัดตัดทีละแผ่นทีละแผ่น นี่ค่ะ ก็จะตัดริ้วๆนะคะ ใส่ใส่กล่อง
ใส่ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นะคะ
ที่การพันนิ้วนะคะ ใช้ดอกพุดวางตรงกลางของแผ่นผ้าของเรานะคะ แล้วก็ม้วนโดยใช้มือกด กดที่ปลายดอกพุดนี่ค่ะ แล้วก็พับตรงนี้นี่ค่ะ พับขอบนะคะ เพื่อเก็บริมผ้าค่ะ แล้วก็พับกลับคืนนิดนึง เพื่อเป็นอ่า เป็นกลีบเป็นมิตินะคะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เย็บไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นการนุ่งผ้า โดยนำอีกแผ่นหนึ่งมาซ้อนข้างหลังนะคะ เว้นระยะห่างตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วเราก็พับลง ค่ะ พับเฉียงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ดันไว้ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ค่ะ ทำทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายขวา ข้างหลังมันจะเป็นแหลมๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือนุ่งไว้แล้วก็เย็บนะคะ เราจะทำอย่างนี้ห้าอัน พอได้ห้าอันแล้วนะคะ เราก็จะมาซ้อนกันค่ะ โดยการ ประกอบอย่างนี้นะคะ ซ้อนกันโดยเรียง ไล่กันลงมานะคะ ให้สวยงามเนาะ เย็บติดแล้วก็มาห่ออีกรอบหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งห้า ห้าชิ้นนะคะ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ ครบห้าอันแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทำทั้งหมดหกชิ้นนะคะ หกชิ้นเพื่อเราจะประกอบในพาน ตัวนี้จะเป็นพานเล็กนะ เราก็ดูขนาดของพานว่าเราจะใช้ขนาดไหนนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้เราก็ทำชิ้นใหญ่กว่านี้ ทำขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ โดยการตัดผ้า ความใหญ่ของชิ้นงานก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของผ้านั่นเอง อ่า ต่อไปก็จะเป็นตัวตัวฐานนะคะ ฐานกลีบฐานตรงนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ วิธีการทำก็คล้ายๆกันค่ะ อ่า อันแรกเราก็หมุนเกลียวเลยนะคะ โดยให้ปลายแหลมที่สุดค่ะ ก็พับขึ้นมา แล้วก็นุ่งผ้าแต่โค้งออกหน่อยนะคะ ดัน ดันโค้งเราจะไม่ชิดในนะคะ เราจะโค้งออกข้างนอก นิดนึงเพื่อความกว้างของกลีบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ทำซ้อนสองชิ้น ค่ะ ขยับออกนิดนึงนะคะ ไม่ให้ชิดในเกินไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่หกหกด้าน รูปแบบนี้ไม่ตายตัวนะใครอยากทำเพิ่มเติมยังไงแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ